สวัสดีค่ะ ติ่งรีวิวค่ะ คลิปนี้ติ่งจะรีวิวซีรีส์จีน แนวโรแมนติกดราม่าน่ารักหวานๆละมุนหัวใจนะคะ ได้นักแสดงตัวท็อปมาคู่กันค่ะ ระหว่างหยางหยางกับตีรี่เร่อปา กับซีรีส์เรื่อง You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศ และลุคในการแต่งหน้าของติ่งในวันนี้นะคะ ติ่งใช้แป้งพัฟ Meilin Bright ยู วี Powder Cake นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังท้ายคลิปนะคะ เล่าเรื่องราวของดาราสาวคนหนึ่งที่สวยแล้วก็ประสบความสำเร็จมากๆ เธอเองเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเกมชื่อดัง โดยที่ตัวเธอเองเล่นเกมไม่เก่งเลย วันหนึ่งนะคะ มีคนโพสต์คลิปวิดีโอที่เธอเล่นเกมกากๆออกสื่อ ทำให้เธออับอาย เธอจึงตั้งใจว่าจะฝึกฝนเล่นเกมนี้ให้เก่งให้ได้ จู่ๆวันหนึ่งนะคะ รักแรกของเธอได้ดึงเธอเข้าร่วมเล่นเกมออนไลน์แบบงงๆ เขาเองอ่ะเล่นเกมเก่งมากๆ จนพาเธอแล้วก็ทีมชนะเลย เธอเองจำเขาได้ แต่เขาจำเธอไม่ได้เลยนะคะ เธอจึงพยายามเตาะเขาแล้วก็หาโอกาสให้เขามาหาที่บ้าน และขอให้เขาเป็นโค้ชสอนเธอเล่นเกมส่วนตัว และเขาก็ตกลงเป็นโค้ชให้เธอแบบงงๆ จนเกิดเรื่องราวความรักและโรแมนติกขึ้น และเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร สุดท้ายพวกเขาจะหวานน่ารักฟินจิกหมอนขนาดไหนบ้างก็ต้องลองไปดูกัน เรื่องนี้อะนะ น่ารักมาก เคมีทะลุโลกไปเลยจ้ะพี่จ๋า เป็นซีรีส์ที่สร้างจากนิยายในชื่อเดียวกันนะคะ ผลงานของคุณกู้ม่าน ซึ่งคุณกู้ม่านนะมีผลงานซีรีส์ดังๆเพียบ ไม่ว่าจะเป็นเหวยเหวยเธอยิ้มโลกละลาย หรือเรื่อง Boss and Me ขุนให้อ้วนนะชวนมารัก จนมาเรื่องนี้จ้ะล่าสุด You Are My Glory ดุจดวงดาวเกียรติยศ พระเอกก็คือหนุ่มหยางหยาง รับบทเป็นวิศวกรอวกาศนะคะ ที่หล่อฉลาดมากเลยทุกคน คือพี่เขาอะซ่อมได้ตั้งแต่เครื่องฟอกอากาศยันดาวเทียมเลยนะ สุดปัง แล้วบุคลิกความหล่อฉลาดเรียนเก่งเล่นเกมเซียนแบบเนี้ย มันเหมาะกับพี่เขามากจริงๆอะทุกคน ติ่งดูแล้วรู้สึกแบบ หล่อจนใจเจ็บมากจริงๆ บุคลิกพี่เขามีความคล้ายพระเอกจากเรื่องเหวยเหวยเธอยิ้มโลกละลายไหมทุกคน แต่เรื่องนี้เป็นเวอร์ชั่นที่โตกว่านะคะ มีความอบอุ่น มีความละมุนมากกว่า ซึ่งจากเรื่องนู้นนะก็คือละมุนหัวใจไม่หวาดไม่ไหว เรื่องนี้ก็คือคูณสองไปเลยจ้ะทุกคน ยิ้มแก้มแตกนะคะ และติ่งก็ยังยืนยันคำพูดเดิมนะคะ อย่างอย่างเธอยิ้มโลกละลายมาก แต่ภายใต้ความสมบูรณ์แบบของเขานะคะ ก็มีเรื่องน่าลำบากใจอยู่นะ เพราะตัวเขาเองต้องตัดสินใจเลือกนะคะ ว่าจะทำตามความฝันแต่ได้รายได้น้อย กับอยู่กับความเป็นจริงแต่ได้รายได้เยอะ ก็อยู่ที่ว่าพี่เขาจะเลือกในรูปแบบไหน และซีรีส์ก็ตีแผ่ในเรื่องของอาชีพวิศวกรอวกาศได้เยอะอยู่นะ ติ่งเองก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ดูซีรีส์แนววิศวกรอวกาศนะคะ เรื่องนี้ก็มีการอธิบายในส่วนของหน้าที่การงานได้ดีเลย แต่แอบเอ็นดูนะคะ พี่เขาเองอ่ะชอบคิดว่าตัวเองอ่ะไม่เหมาะสมกับนางเอก ว่าตัวเองอ่ะไม่ดีพอ ไม่รวยพอต่างๆ ติ่งอยากจะแบบเข้าไปปลอบอะทุกคน คือจริงๆพี่เขาหล่อมากฉลาดมากนะคะ ไม่ว่ายังไงหน้าที่การงานพี่เขาจะต้องเติบโตแน่นอนในอนาคตพูดตรงนี้ <laughs> อินแหละ ส่วนนางเอกก็คือตีรี่เรอบา รับบทเป็นดาราที่ประสบความสำเร็จมากๆในประเทศจีนนะคะ สวยด้วยรวยด้วยเปย์เก่งแถมยังเตาะเก่งสุดๆเลยทุกคน ติ่งชอบตั้งแต่ตอนที่นางอะเตาะพระเอกนะคะ ให้พระเอกมาช่วยซ่อมเครื่องฟอกอากาศให้ที่บ้านอะแล้วก็โมเมให้พระเอกมาเป็นโค้ชสอนเล่นเกมส่วนตัว แล้วพระเอกก็คือเออตกลงจริง และยอมใจในความสายเปย์ของนางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเปย์ของขวัญเกี่ยวกับการเล่นเกมไปให้แก๊งพระเอกอะชอบมากสวยด้วยรวยด้วย ด้วยความที่เขาไม่เจอกันมาสิบปีแล้วนะคะ พอเจอกันก็จะมีความเกรงๆนั่งห่างๆกันใช่ไหม แต่พอเจอหน้ากันทุกวันเล่นเกมด้วยกันทุกวันก็ค่อยๆขยับมานั่งใกล้กัน แล้วก็แอบมองกันอย่างนี้ น่ารักมาก แล้วขนาดเขายังไม่ได้เป็นแฟนกันอะทุกคน ติ่งพูดเลยว่าติ่งเขินมากเลยนะคะ ตั้งแต่ตอนที่พระเอกอะชวนนางเอกไปเที่ยวแล้วก็ไปดูหนังด้วยกัน พระเอกอะกลัวนางเอกจะเป็นข่าวนะคะ ก็เลยให้นางเอกเข้าไปในโรงก่อน แล้วพระเอกค่อยตามไป แล้วจังหวะที่พระเอกจะเข้าไปนั่งข้างนางเอกอะทุกคน หัวเข่าบังเอิญชนกันนะคะ ทั้งนางเอกทั้งคนดูใจเต้นมาก ขนาดยังไม่ได้เป็นแฟนยังน่ารักขนาดนี้ พูดเลยว่าตอนเป็นแฟนกันนะทุกคนหวานละมุนฟินจิกหมอนขาดจริงๆนะคะ ด้วยความที่นางเอกเตาะเก่งมากนะ มีการไปนอนหนุนตักพระเอกนะคะ ให้พระเอกอ่านจดหมายที่เขียนถึงนางเอกให้ฟัง นางเอกก็เออนอนฟังไปเขินไปนะคะ แล้วพระเอกก็มีการหยอดนางเอกว่าขอค้างด้วยที่นี่ได้ไหม ติ่งแบบ จะตายทุกคน เขินหนักมาก แล้วเขาก็ยิ่งทวีความเขินความน่ารักฟินขึ้นไปอีกนะคะ ตอนที่พวกเขาเป็นแฟนกันแล้วใช่ไหม พระเอกนะคะ ก็พานางเอกไปแนะนำให้ครอบครัวรู้จัก นางเอกก็มีการอธิบายถึงตัวตนตัวเองจ้าว่าเป็นแฟนของพระเอกคบกันมานานแล้วนะคะ พระเอกก็คือเออหน้าเหวอเลยนะคะ และคราวนี้ก็คือเตาะมาเตาะกลับไม่โกงจ้ะ พอพระเอกอะไปส่งนางเอกที่บ้านนะคะ เจอกับครอบครัว พระเอกก็แนะนำตัวว่าตัวเองเป็นแฟนนางเอกเหมือนกัน ศีลเสมอกันมากๆ แล้วคู่เนี้ยมันเคมีฟ้าประทานมากเลยนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นการนั่งใกล้กันกอดกันคิดซีนต่างๆ มันฟินจิกหมอนขาดจริงๆ หลายๆคนคิดว่าเป็นซีรีส์แนวกีฬา อีสปอร์ต นะคะ จริงๆไม่ใช่นะ เกมอ่ะเป็นเหมือนตัวเชื่อมนะคะ ให้พระเอกกับนางเอกเขาได้มาเจอกันได้มีความสนิทสนมผูกพันจนคบกันอย่างนี้ เรื่องนี้ไม่ได้เน้นเกมเป็นหลัก ไม่ใช่เป็นซีรีส์แนว อีสปอร์ต นะตอนนี้ติ่งดูมา ยี่สิบหก อี พี นะคะ สายเปย์ Fast Track อีกแล้ว พ่ายแพ้ในความน่ารักหนุบหนับหัวใจของคู่นี้ไม่ไหวนะ ใครที่ชอบดูซีรีส์แนวโรแมนติก ดราม่า ฟินฟิน พระนางเคมีดีงานดีทั้งคู่นะคะ แล้วก็เล่าเรื่องราวของอาชีพ ทั้งวิศวกรแล้วก็ดาราได้ค่อนข้างดีก็ตามมาดูเรื่องนี้กันได้นะ แถมเพลงประกอบซีรีส์เรื่องเนี้ยก็น่ารักมาก
野花也怕盛开，看着。
สามารถรับชมเรื่องนี้ได้ทางแอป วี ที วี มีแต่ซับไทย ยังไม่มีพากย์ไทยนะคะ และอย่างที่ติ่งบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ว่าวันนี้ติ่งมีตัวช่วยเป็นแป้งพัฟ Meilin Bright ยู วี Powder Cake เป็นตัวช่วยในการแต่งหน้าให้ Bright ในวันนี้ค่ะ แป้ง Meilin Bright ยู วี Powder Cake เป็นแป้งพัฟสูตรพิเศษช่วยควบคุมความมัน เนียนกระจ่างใสตลอดทั้งวัน ด้วยส่วนผสมของผงเพชร ที่ช่วยอำพรางริ้วรอย และจุดด่างดำบนใบหน้า ให้ใบหน้าเรียบเนียนอย่างเป็นธรรมชาติ ราคาไม่แรงด้วยนะคะ ไม่ถึง สองร้อย บาท มี สาม เฉดให้เลือกนะคะ มี number one สว่างมาก number two สีผิวปานกลาง แล้วก็ number three สีเข้มนะคะ ในส่วนของติ่งเองติ่งใช้แป้ง number two นะคะ สว่างปานกลางนะ ใครเฉดสีไหนก็ลองเลือกกันดูได้นะ หาซื้อได้ตามร้านเครื่องสำอางชั้นนำหรือสอบถามได้ที่เบอร์นี้เลย แล้วเพื่อนๆชอบฉากไหนบ้าง ฟินฉากไหนก็อย่าลืมมาเม้าท์มอยกับติ่งข้างล่างนี้ด้วยนะคะ และคลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย